ที Premium Auto Xenon นะครับ ส่งงานครับ คันนี้นะครับเป็นเชฟโรเลตนะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ ติดตั้ง projector นะครับ เป็น Double Pro นะครับ ไฟต่ำเป็น เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อม bollard Fast สิบ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ไฟสูงเป็น ที หก นะครับ พร้อม bollard Quick Start นะครับ สี่สิบห้า วัตต์ Daylight Audi Style นะครับ double วงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ เรามาดูแสงกันนะครับ สตาร์ทรถครับ นะครับ สตาร์ทรถนะครับ daylight กวาดซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น New Step นะครับ ไฟดีครับ ครับ ไฟดีเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ตามครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ จากทางร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวครับ เรามาดูแสงหน้ารถนะครับ แสงเข้มๆ cut off คมๆเลยนะครับ สูงครับ ไปครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ โอเคครับ ความสว่างนอกและในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ เข้ามานะครับ นี่ครับ daylight เป็น step เลี้ยววิ่งนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆนะครับติดต่อได้ทั้งเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริการติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับ ขอบคุณครับ